สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของแรงลัพธ์ค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าแรงลัพธ์คืออะไรค่ะ อ่าดูจากภาพกิจกรรมนะคะ ในภาพนักเรียนจะเห็นนะคะว่ามีงานกีฬาสีของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ โดยมีการแข่งขันชักเขย่อกันระหว่างสีฟ้าแล้วก็สีแดง ซึ่งสมาชิกของแต่ละสีเนี่ยก็จะมีจำนวนเท่ากันเลย คือทีมละสามคน โดยสมาชิกในทีมนะคะของแต่แต่ละคนเนี่ยก็จะออกแรงในการดึงเชือกเท่าๆกัน ทีนี้มันไปเกี่ยวกับเรื่องแรงอย่างไรล่ะ อะจากข้อที่หนึ่งนะคะ หากทีมสีฟ้าเนี่ยแล้วก็ทีมสีแดงดึงเชือกด้วยแรงที่เท่ากันแล้วนะคะ เชือกจะเกิดการเคลื่อนที่หรือไม่คำตอบคืออะไรคะคำตอบคือไม่เคลื่อนที่นะคะ เพราะแรงทั้งสองด้านเนี่ยมีทิศทางคนละด้านนะคะทำให้เกิดการหักล้างกัน เชือกก็เลยไม่เคลื่อนที่ค่ะ ข้อที่สองนะคะ หากกรรมการให้ทีมสีแดงเพิ่มสมาชิกได้สองคนผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ผลลัพธ์จะเป็นยังไงคะ ก็คือทีมสีแดงจะมีจำนวนคนมากขึ้น แรงก็จะมากขึ้นนะคะ จะทำให้เชือกเคลื่อนที่ไปทางทางสีแดงมากขึ้นค่ะ ข้อสามหากต้องการทำให้เชือกนะคะ มีการเคลื่อนที่ไปทางฝั่งทีมสีฟ้า นักเรียนจะต้องทำอย่างไรคะอ่านักเรียนสามารถทำได้โดยการเพิ่มจำนวนคนนะคะ เข้าไปในทีมสีฟ้าให้มากขึ้นค่ะ เมื่อจำนวนคนมากขึ้นแล้วนะคะ แรงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมากขึ้นเหมือนกัน ทีนี้ทั้งหมดที่เราดูกันมาจากตัวอย่างนะคะ เราจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าแรงลัพธ์อ่าแรงลัพธ์คืออะไร แรงลัพธ์คือผลรวมของแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไปนะคะ ที่ร่วมกันกระทำต่อวัตถุเดียวกัน แล้วทำให้วัตถุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะ ไปตามแรงลัพธ์นั้น ก็คือแรงลัพธ์ก็คือผลที่อ่ามีการออกแรงนะคะ ตั้งแต่คนสองคนหรือว่าสิ่งมีชีวิตสองชีวิตขึ้นไปร่วมกันออกแรงผลักนะคะ ดันหรืออะไรก็ตามแต่กับวัตถุชิ้นหนึ่งเพื่อให้วัตถุวัตถุนั้นเนี่ยเคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่เราออกแรงไปอ่า อ่านักเรียนดูนะคะ อันนี้เป็นแผนภาพนะคะ แสดงอ่าการเคลื่อนที่ของแรงนะคะ จากภาพเนี่ยเราจะใช้อ่าลูกศรนะคะ ในการแสดงความมากน้อยของแรงนะคะ ถ้าเรามีลูกศรที่สั้น แรงที่ปรากฏก็จะน้อย ถ้าลูกศรยาวนะคะ แรงที่ปรากฏก็จะมากขึ้นค่ะ โดยทิศทางของแรงนะคะ เราก็จะดูจากทิศทางที่ลูกศรชี้ไปนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของแรงนะคะ แรงเนี่ยจะแรงลัพธ์เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้สามแบบ แบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือการใช้แรงสองแรงนะคะ คือออกแรงแล้วก็ดันไปในทางทิศทางเดียวกันนะคะ ต่อหนึ่งวัตถุด้วย ค่าของแรงลัพธ์นะคะ จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมดและทิศทางของแรงนั้นนะคะ ก็จะไปในทางเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น แรงหนึ่งนะคะ เด็กคนที่หนึ่งออกแรง สี่สิบ นิวตัน เด็กคนที่สองออกแรง ยี่สิบ นิวตัน ผลลัพธ์ของแรงทั้งหมดก็คือการเอาแรงของเด็กสองคนนี้นะคะ มาบวกรวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะคือ หกสิบ นิวตันนะคะ และวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางเดียวกันนะคะ ตามลูกศรสีแดงเลยนะคะ ก็คือเคลื่อนที่ไปทางขวามือของพวกเรานั่นเองนะคะ จากแรงเมื่อสักครู่นี้นะคะ แรงลัพธ์แบบที่หนึ่ง เราจะสามารถใช้สมการในการคำนวณนะคะ ได้ดังนี้เลยค่ะ ก็คือขนาดของแรงที่หนึ่งบวกกับขนาดของแรงที่สอง ก็คือจะได้ผลลัพธ์ของขนาดแรงลัพธ์นะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเลย เหมือนนักเรียนเอาแรงมาบวกกันนั่นเอง ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไปทางเดียวกันทางขวา เพราะว่าทำไมคนที่ดันนะคะ ออกแรงไปทางทิศเดียวกัน อ่า ก็เหมือนกันช่วยกันผลักของนะ ผลลัพธ์ของแรงลัพธ์นะคะ แบบที่สองคือแรงสองแรงไม่เท่ากัน แล้วดันตรงกันข้ามกันนะคะ ผลก็คืออะไร ผลคือวัตถุนั้นก็จะเคลื่อนที่ไปตามทางที่มีแรงมากกว่านั่นเอง เช่นเด็กคนที่หนึ่งเห็นไหมออกแรง สี่สิบ นิวตัน คนที่สองออกแรง ยี่สิบ นิวตัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร ของก็จะถูกเด็กชายคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยแหละ ดันไปทาง อ่า เด็กเสื้อสีม่วง เพราะว่าเด็กเสื้อสีเหลืองน่ะออกแรงเยอะกว่านะคะ อ่า จากเมื่อสักครู่นี้นะ เราก็จะได้ อ่า วิธีการหาแรงลัพธ์ก็คือเอาแรงของคนที่มีมากกว่านะคะ ตั้งแล้วลบด้วยแรงของคนที่มีน้อยกว่า ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหลือว่า อ่า แรงนั้น แรงลัพธ์นั้นจะเคลื่อนที่ไปทางไหน จากสูตรนี้นะคะ แรงลัพธ์ก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยแรง อ่า เพียง ยี่สิบ นิวตัน เพราะว่าโดนแรงของคนเสื้อสีม่วงนะคะ ดันหักล้างกันไว้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างของแรงลัพธ์แบบที่สองนะคะ แบบที่สาม มีแรงสองแรงดัน มีแรงเท่ากันเลย เด็กสองคนนี้มีแรงเท่ากัน ดันเข้าหากัน ดันเข้าหากัน ผลที่เกิดขึ้นกับวัตถุชิ้นนี้หรือตู้ชิ้นนี้ก็คืออะไรลูก แรงลัพธ์เท่ากับศูนย์นะคะ ก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เพราะว่าเกิดการใช้แรงเท่าๆกัน ดันก็หากันแบบนี้นะคะ วัตถุก็จะไม่เกิดการเคลื่อนที่นะคะ แรงลัพธ์แบบที่สาม จากตัวอย่างเมื่อสักครู่เราก็จะเห็นวิธีการหานะคะ ง่ายๆเลยก็เอาแรงของคนที่หนึ่งตั้งลบด้วยแรงของคนที่สองนะคะ เอามาลบกันก็คือจะได้ขนาดของแรงลัพธ์ก็คือเท่ากับศูนย์นิวตันนั่นเองนะ ทีนี้ เราจะมาวัดค่าของแรงได้อย่างไร นักเรียนจะสังเกตนะคะ เมื่อสักครู่ครูจะพูด หน่วยตามหลังตัวเลขว่านิวตัน นิวตัน นิวตันตลอดเลย นิวตันคืออะไร อืม นิวตันเป็นหน่วยในการวัดแรงนะคะ โดยเราเนี่ยตั้งชื่อนะคะ ตามเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะ ผู้ที่ทำการศึกษาเรื่องของแรง แล้วก็คนที่ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ โดยชื่อของเขานะคะ นามสกุลของเขาก็จะเป็นตัว N ใช่ไหมคะ เราก็จะเอานามสกุลของเขาเนี่ยแหละมาเป็นหน่วยของแรงนะคะ เราจะเรียกว่านิวตัน สัญลักษณ์ของหน่วยคือตัว N ใหญ่ นะคะ ในภาพนักเรียนก็จะเห็นนะคะ อ่า ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน อ่า ถูกออกแบบมาเพื่อให้วัดค่าของแรงนะคะ โดยใช้หน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะ อ่า ทีนี้ เรารู้แล้วนะคะว่าเราจะวัดอย่างไรนะ เราเรียนเรื่องแรงลัพธ์ทำไม อ่า ประโยชน์ของแรงลัพธ์คืออะไร ประโยชน์ของแรงลัพธ์นะคะ อ่า ในสมัยก่อนเราก็จะใช้ในเรื่องของการคมนาคมขนส่ง ก็คือการใช้สัตว์ไม่ว่าจะเป็นวัวควายม้านะคะ ในการ อ่า เป็นแรงในการลากเกวียนนะ ใช้ทฤษฎีของแรงไหม เอาแรงของสัตว์หลายๆชนิดเนี่ยมามัด อ่า มัดด้วยกัน แล้วเราก็ให้เขาลากสิ่งของหนักๆที่เราไม่สามารถถือได้ลากได้เองนะคะ เพื่อใช้ในการขนส่งนะคะ หรือแม้กระทั่งการใช้ อ่า เชือกในการแขวนกระถางลอยเอาไว้ เห็นไหม เชือกหนึ่งเส้นไม่สามารถที่จะแขวนกระถางให้ลอยอยู่ได้ เพราะว่ามันจะเกิดความไม่สมดุลและ ลวดนะคะ หรือเชือกที่ใช้อะเพียงเส้นเดียวเนี่ยอาจจะขาดได้ เราก็จะใช้ลวดสามเส้นนะคะ เว้นระยะให้อย่างเหมาะสมก็คือแขวนสามารถแขวนกระถางได้ โดยใช้หลักของการสมดุล อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของประโยชน์นะคะของแรงลัพธ์ที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในทั้งในสมัย อ่า อดีตแล้วก็ในสมัยปัจจุบันด้วยนะคะ อย่าง อ่า วันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของประโยชน์ของแรงลัพธ์ไปแล้วนะคะ อ่า ทบทวนความรู้กันนิดนึง นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เข้าไปทำใบงานออนไลน์เรื่องแรงลัพธ์นะ โดยคุณครูจะทิ้งลิงก์ของ Live Worksheet ใบงานแผ่นนี้นะคะ เอาไว้ให้นักเรียนใน Google Classroom ของเรา ให้นักเรียนนะคะ ลองไปทำเพื่อทบทวนความรู้ก็ดูนะคะ ว่านักเรียนมีความรู้เรื่องแรงลัพธ์มากน้อยเพียงใดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ